สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำการติดตั้งเครื่องควบคุม pH ระบบ หนึ่ง หัวจ่ายกันนะคะ
ขั้นแรกเราสามารถนำเครื่องไปติดตั้งตามบริเวณที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ทางเราจะมีฝากันแดดและฝนบนตัวเครื่องแถมไปให้นะคะ นำหัวโผบหมุนฝาครอบออกและจุ่มลงไปในบ่อน้ำหรือระบบน้ำที่ต้องการผสม นำปั๊มกวนสารละลายจุ่มลงไปในระบบเหมือนกันกับหัวโผบค่ะ ขั้นตอนต่อไปการต่อสายจ่ายสารละลายเข้ากับปั๊ม เราจะทำการตัดสายจ่ายสารละลายตามความยาวที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งจะต่อเข้ากับปั๊มจ่ายสารละลายด้วยข้อต่อที่เราแถมไปให้ค่ะ สายด้านซ้าย เป็นสายดูดสารละลาย เราจะนำสายนี้จุ่มลงไปสารละลายกรดหรือเบสค่ะ ส่วนด้านขวาเป็นสายปล่อยสารละลาย เราจะนำสายนี้จุ่มลงไปในบ่อผสมค่ะ ตัวปั๊มจ่ายสารละลายสามารถเลือกได้ว่าจะเติมกรดหรือเบสเข้าสู่ระบบค่ะ รบกวนลูกค้าแจ้งกับทางร้านก่อนนะคะว่าจะเติมกรดหรือเบส เพราะทางร้านจะทำการสลับตำแหน่งสายไฟให้ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการสลับเองสามารถทำได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ การเติมด่างเข้าสู่ระบบ ขั้นแรกให้นำสายด้าน High ตำแหน่งที่หนึ่งย้ายมาไว้ด้าน Low ตำแหน่งที่สามค่ะ โดยใช้ไขควงขันน็อตออกก่อนย้าย และขันให้แน่นหลังจากย้ายแล้วค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเติมกรดเข้าสู่ระบบ ให้สลับตำแหน่งสายด้าน High และ Low ด้วยวิธีเดียวกันกับการเติมด่างเลยนะคะ ขั้นสุดท้ายสามารถเปิดเครื่องใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ต่อมาเราจะแนะนำการทำงานของตัวเครื่องนะคะ สวิตช์แรกเป็นสวิตช์เปิดปิด เป็นการเปิดปิดเครื่องควบคุม pH ค่ะ สวิตช์ปั๊มกวนสารละลาย จะมีระบบ auto และ manual ค่ะ ระบบ auto ปั๊มกวนทำงานอัตโนมัติเมื่อมีการเติมสารละลาย ส่วนระบบ manual ปั๊มกวนจะทำงานตลอดเวลานะคะ การตั้งค่า pH สามารถตั้งค่าระบบตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ขั้นแรกเราจะกดปุ่มโอเค หน้าจอจะแสดงให้ใส่รหัส ให้เลือก หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ กดปุ่มโอเคอีกครั้ง หน้าจอจะแสดงเมนู Setting ค่ะ เลือกฟังก์ชันที่สอง Control Parameter กดปุ่มโอเคค่ะ ถ้าเป็นการเติมกรดเข้าสู่ระบบให้ตั้งค่าเฉพาะฝั่ง High นะคะ ตัวอย่างการตั้งค่าที่ หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า ค่ะ เลือก Alarm High ตั้งค่าแจ้งเตือน pH สูง High On ปั๊มจะจ่ายสารละลายเข้าสู่ระบบ ใส่ค่าที่ต้องการ กดโอเค หน้าจอจะขึ้น Success ค่ะ ส่วน High Off ปั๊มจะหยุดจ่ายสารละลาย ใส่ค่าที่ต้องการ กดโอเค หน้าจอจะขึ้น Success ค่ะ การตั้งค่า Alarm Low ควรตั้งค่า pH ให้ห่างจาก Alarm High อยู่ที่ สองถึงสาม pH นะคะ ถ้าเป็นการเติมด่างเข้าสู่ระบบ ให้ตั้งค่าเฉพาะฝั่ง Low นะคะ ตัวอย่างการตั้งค่า pH ที่ หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า เลือก Alarm Low ตั้งค่าแจ้งเตือน pH ต่ำค่ะ Low On ปั๊มจ่ายสารละลายเข้าสู่ระบบ ใส่ค่าที่ต้องการ กดโอเค หน้าจอจะขึ้น Success ส่วน Low Off ปั๊มจะหยุดจ่ายสารละลาย ใส่ค่าที่ต้องการ กดโอเค หน้าจอจะขึ้น Success ค่ะ การตั้งค่า Alarm High ควรตั้ง pH ให้ห่างจาก Alarm Low ประมาณ สองถึงสาม pH เหมือนกันนะคะ ถ้าเราต้องการตรวจสอบค่าที่เราตั้งค่าไว้ สามารถดูได้จากหน้าจอได้เลยค่ะ เพียงกด อี เอส ซี อีกครั้ง และเลื่อนลงเพื่อดูค่าได้เลยนะคะ
เลือกฟังก์ชัน Delay Alarm เป็นการตั้งค่าหน่วงเวลาการทำงานของปั๊มจ่ายสารละลายค่ะ ค่า Delay สามารถเลือกช่วงได้ ห้าถึงเก้าสิบเก้า วินาที ค่า Standard จะอยู่ที่ ห้า วินาทีค่ะ สามารถใส่ค่าที่ต้องการ กดโอเค หน้าจอจะขึ้น Success นะคะ
หรือถ้าลูกค้าต้องการตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนเมื่อ pH ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ตั้งค่า สามารถตั้งค่าระบบตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เลือกฟังก์ชันที่ เจ็ด Alarm Sound เลือก Alarm Setting Sound On เป็นการเปิดเสียงแจ้งเตือน กดโอเค หน้าจอจะขึ้น Success ค่ะ ส่วน Sound Off ปิดเสียงแจ้งเตือน กดโอเค หน้าจอจะขึ้น Success ค่ะ
สำหรับการแนะนำการติดตั้งและการตั้งค่าเครื่องควบคุม pH มีเพียงเท่านี้ค่ะ หากลูกค้ามีความสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามเราได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ